สวัสดีครับ APPVIEW.P ครับ ก็กลับมาลงแรงกันครับผม เป็นเกม SpeedDrifter ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเจอกันสนามไหนครับวันนี้ก็ขออนุญาตก็คือใช้รถคู่ใจครับ เป็นรถเหมือนเดิมครับ เป็นรถ Inferno Revelation ครับ เป็นรถคันนี้ที่ว่าได้มา ก็เหลืออีกประมาณสักสองวันผมน่าจะหมดอายุแล้วครับรถคันนี้ เดี๋ยวผมก็เลยขออนุญาตลงกันยาวๆครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เข้าเกมสักครู่หนึ่งครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอใครครับผม เจอเจอเจอกับสนามอะไร อ่า พูดผิดครับผม เนี่ยครับ ก็เป็นสนาม Los Angeles ครับผม Los Angeles ความชำนาญก็ เจ็ดสิบ ครับผม เจ็ดสิบ เต็ม สองร้อย ครับ เป็นความชำนาญครับ เนี่ยครับ ก็มีรถ Inferno ก็อยู่ประมาณ สอง คันครับผม แล้วก็รถ อ่ารถ เนี่ยครับ คันนี้ก็แรงสูงที่สุดครับ สี่สิบห้า ก็น่าจะแรงตามตามแรงครับผม ผมก็แรง เอ่อ ยัง ยัง สามสิบ ปลายๆครับผม ก็เดี๋ยวไปดูครับว่าสนามนี้จะขึ้นยืนโพเดียมหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวไปดูครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับผม ไปแล้วครับ สตาร์ทดีครับผม ก็ตอนนี้เกาะกลุ่มกันอยู่ครับ ไปครับผม เกาะกลุ่มกัน ตอนนี้อยู่ที่สามครับ ก็ตามไปเรื่อยๆครับ พยายามพลาดให้น้อยที่สุด น่าจะ เอ่อ เข้าได้ครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็อาศัยความชำนาญครับผม เล่นก็โอเคนิดหน่อยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะ add มา add มาได้นะครับผม ไว้ลง rank กัน หรือว่าจะไว้เจอกันหนึ่งต่อหนึ่งอะไรลักษณะนั้นครับผม ตอนนี้ตอนนี้ผมก็กลับมาที่สนามครับ ตอนนี้อยู่ที่สามครับผม ปืดไปครับผม ที่สาม ที่สี่ก็ที่บี้มาแล้วครับ ที่สี่บี้มาครับ เป็นรถรุ่นเดียวกันครับ ยังตามมา ผมก็ตามที่สองอยู่ที่สองก็ประมาณหนึ่งช่วงโค้งครับ ดูจากแผนที่ครับผมยังไม่เห็นครับ ปืดไปครับ ตามไปก่อนครับผม สนามนี้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ มันค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เล่นครับผม สนามนี้ไปปืด ไปปืด ไปครับ ตอนนี้ก็ที่สองตามไม่เห็นแล้วครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สามครับ ที่สามก็หนีที่สี่อยู่ ประมาณหนึ่งโค้งครับผม ไปปืดไป ไปครับเทอร์โบปืด ไปนะครับ ที่สี่ก็ไล่บี้มาครับ สงสัยสนามนี้จะค่อนข้างจะที่หนึ่งที่สองคงไม่น่าจะได้แล้วครับผม เพราะยังไม่เห็นเงาแล้วครับ ไปปื้เข้ารอบสองไปแล้วครับผม ก็ขอเกาะที่สามแล้วกัน น่าจะที่สามไปปื้ถ้าไม่พลาดอะไรนะครับผม ไปปื้ถ้าไม่สะกิดอะไร ยาวๆค้างรถ ไปครับ ตอนนี้ก็ยังนำอยู่ครับผมเป็นที่สามครับ ไม่ใช่ที่หนึ่งนะครับผม ปื๊ดไป ไปปื๊ดเทอร์โบปื๊ด มาครับนำไปครับนำห่างๆ ไม่น่าจะพลาดแล้วครับ มาลักษณะนี้ ที่สี่ก็ทิ้งหายไปแล้วครับผม ก็ดูน่าจะประมาณหนึ่งโค้งครับ หนึ่งโค้งนี่ก็ตามยากแล้วครับผม ไปปืด เทอร์โบปูดไป นะครับไป ตอนนี้ก็ ไม่ต้องอะไรครับ ไม่เครียดครับผม เล่นที่สามก็ที่สามไปครับ โอเค ฝีมือค่อยๆค่อยๆปรับกันไปครับผม ปืดไปครับ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเป้า ปืดไปครับโค้งนี้ มาแล้วครับ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับผม เรียบร้อยครับผมที่สาม ตามคาดครับ ก็สถิติใหม่ครับ สองนาทีสามสิบ ไม่ค่อยได้ติดเท่าไหร่ครับผม ไม่มีร่องน้ำไม่มีอะไรก็ไม่ค่อยตกหล่น ไม่ตกร่อง นะครับ ที่สาม ไปดูแต้มครับผม ที่หนึ่งก็แรงสูงสุดครับผม ตามที่ความชำนาญเขา นะครับ อี ซี ยู ก็หนึ่งสองหก รับไปครับผม แรงก็ร้อยแปดสิบ นะครับ ดิฟไปสี่สิบหนครับผม ตัวโบไปใช้ไปห้าสิบสาม นะครับ ส่วนดิฟสูงสุดก็เป็นอันดับสองครับ คือร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งครับผม ก็เป็นดิฟสูงสุดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ